ครับกราบสวัสดีนะครับผม MalakaiCatGame นะครับวันนี้นะครับก็ถึงเวลากันแล้วนะครับที่เราจะมาทำการจับฉลากนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ3คนที่จะได้รับรางวัลนะครับนะในกิจกรรมนะครับฉลองครบ 5,000 ซับนะครับแจกเกมแจกของครับแทนครับขอบคุณนะครับนะยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เพื่อนๆหลายคนนะครับมาเล่นกิจกรรมกันนะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับในกติกาของกิจกรรมนะครับผมให้เขียนหัวข้อว่าท่านผู้ชมอยากจะให้ผมทำอะไรใช่ไหมครับนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจับรางวัลว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าท่านผู้ชมนะครับต้องการให้ผมทำอะไรกันบ้างนะครับนะเดินลงมาดูเลยนะครับเรามาดูคนแรกเลยนะครับนะคนนี้นะครับนะน้องยูนั่นเองนะครับและหลายคนที่ดู stream น่าจะรู้จักนะคนนี้นะครับอยากได้ยินเสียงพี่ทุกวันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปลออยากให้พี่ไลฟ์แบบเห็นพี่ไม่ถึงเห็นผมใช่ไหมผมไม่มีกล้องครับนะถ้าอยากเห็นผมนะครับนี่เลยลุกขึ้นมา พอครับดูแป๊บเดียวพอนะครับนะ ต่อมานะครับจ่าโมนะครับบอกว่า อยากให้พี่ร้องเพลงตอน live stream สดครับอย่าเลยครับเดี๋ยวหูฟังจะแตกนะครับนะ ต่อมานะครับนะอยากให้พี่พากเสียงดูสักเรื่องไม่ถึงให้ผมพากอะไรพากหนังเหรอ
อาชีทำไมเจ้าทำแบบนี้
อย่าเลยครับนะฝีมือไม่ถึงรอกนะครับต่อมานะครับอ่านชื่อไม่ออกอยากให้ cast เกมไปนานๆรักเฮียหนึ่งมากๆขอให้ได้ล้าน sub เร็วๆนะครับและขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปลอโทษที่หายไปนานนะเฮียติดเรียนขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากนะครับล้าน sub ก็ในสักวันหนึ่งนะครับถ้าผมไม่ยอมแพ้ไปก่อนเราก็คงจะถึงล้านกันนะครับนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนั่นแหละครับที่ช่วยกดมาณตอนนี้นะครับก็ 6,000 เกือบ 7,000 แล้วขอบคุณจริงๆนะครับนะต่อมานะครับอยากให้แจกของ แตกโค้ดบ่อยชอบดูไลฟ์มากๆแจกโค้ดบ่อยๆชอบดูไลฟ์มากๆครับ เรื่องการแจกโค้ดนะครับก็ถ้าเกิดมีมาเรื่อยๆผมก็จะแจกเรื่อยๆครับสำหรับโค้ดนะครับ ต่อมานะครับฟินเหรออ๋ออยากให้พี่ไลฟ์บ่อยๆพี่ไลฟ์สนุกอยากได้ยินเสียงพี่ชอบสำเนียงขอบคุณมากนะครับผมก็จะไลฟ์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะไลฟ์เป็นวันเว้นวัน2วันเว้นวันอะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมติดตามมานะครับ อยากเล่นกับพี่จังแต่อยู่คนละเซิร์ฟอยู่คนละเซิร์ฟไม่ถึงเกม Blade and Soul ใช่ไหมถ้าเกิดเกม Blade and Soul สามารถกด F8 แล้วก็เล่นด้วยกันได้ครับ ต่อมานะครับผมชอบพี่เล่น Blade and Soul ทั้งไลฟ์และสรุปเนื้อเรื่องปลอตอนที่13ออกวันไหนอันนี้น้องเขาน่าจะมาทำกิจกรรมก่อนที่ตอนที่13จะออกเนี่ยตอนนี้ก็มีถึงตอนที่21เลยนะครับอย่าลืมไปดูนะ ต่อมานะครับอยากดูพี่ทำเนื้อเรื่องเกมเหมือน Blade and Soul งับไม่ถึงเกมอื่นใช่ไหมถ้าเกิดเกมอื่นนะครับถ้าเปิดเป็นภาษาไทยผมก็พอทำได้ครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นเกมที่เป็นภาษาอังกฤษอันนี้ผมก็ต้องยอมรับด้วยว่าตัวผมนี่ครับไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับนะก็เลยจะไปทำเนื้อเรื่องในส่วนนั้นไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีเกมอื่นที่มันเป็นภาษาไทยทั้งแพทเลยอย่างนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปทำครับ ต่อมานะครับผมอยากให้พี่ทำประวัติตัวละครต่างๆของ Blade and Soul ครับและอยากบอกว่าชอบแนวพี่มากๆเลยครับผมไม่ต้องเสียเวลามานั่งอ่านเนื้อเรื่องเกม Blade and Soul เลยปลออยากได้ Battleground <laughs> ก็สำหรับเนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆนะครับก็อนาคตอาจจะมีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ทำแค่สรุปเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับเพราะตัวละครหลายๆตัวนะครับประวัติมันก็ยังไม่ได้เผยออกมามากนะครับมันก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับถ้าเกิดไปดูเนื้อเรื่องก็จะเข้าใจว่าตัวละครตัวนี้เป็นยังไงยังไงยังไงนะครับถ้าเกิดผมทำประวัติตัวละครออกมาก่อนนะครับมันจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องเดี๋ยวมันจะไปดูเนื้อเรื่องไม่สนุกนะครับ ต่อมานะครับอยากให้พี่ถึงล้าน sub เร็วๆแล้วให้เนื้อเรื่อง Blade and Soul มาเร็วๆก็ล้าน sub ก็ขอบคุณมากนะครับเป็นความฝันอันอีกยาวไกลนะครับตอนนี้ก็ถูๆใส่ๆกันไปก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมนั่นแหละที่ช่วยกด Subscribe กันนะครับและอยากให้เนื้อเรื่อง Blade Soul มาเร็วๆอันนี้ผมมาถึง21ตอนแล้วนะครับนะอย่าลืมไปดูนะครับ แล้วต่อมานะครับเปิดกาชาในไลฟ์อะกาชาอะไรก็ได้ถุงพุงฮยอนฮวาก็ดีเรื่องเปิดกาชาปองนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปิดกาชาปองครับพอรู้ยังไงมันก็เกลือท่านผู้ชมจะมาดูเกลือใช่ไหมแต่ในอนาคตอาจจะมีนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆผมชอบมากเล่นเกมสนุกมากลงคลิปบ่อยๆนะครับครับนะผมจะลงคลิปให้ต่อเนื่องและพยายามจะไม่ให้มันขาดนะครับขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ต่อมานะครับคนคนหนึ่งที่ไร้ค่าบอกว่าอยากให้เล่นเกมไปเรื่อยๆครับนะผมเล่นเกมไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ อารักมือลายอยากให้พี่ไลฟ์ร้องเพลงหรือเล่นกีตาร์ให้ดูหน่อยอย่าเลยครับนะผมเป็นคนร้องเพลงไม่เพราะเล่นกีตาร์ก็ไม่ได้เก่งเลยครับนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่าแกหัวจะแตกนะครับ <laughs> ต่อมานะครับอยากให้พี่พูดเนอะครับไม่ถึงว่าพูดเนอะครับอย่างนี้เหรอถ้าเกิดพูดเนอะนะครับมันเนอะอยู่แล้วครับไม่ต้องดัดครับนะ ไอต่อมานะครับอยากให้พี่ทำเนื้อเรื่องเร็วๆตอนนี้ผมทำเต็ม speed เลยนะครับตอนนี้มี21ตอนแล้วนะครับ ต่อมานะครับอยากให้มาเล่น Battleground ด้วยกันเดียวๆอันนี้รุ่นพี่ผมไม่ใช่เหรอวะ <laughs> พี่ผมมีแจกครับแต่ผมไม่มีเล่นนะครับแล้วก็เกมนี้มันไม่ใช่แนวด้วยนะครับนะ ต่อมานะครับ อยากให้พี่เล่นเพย์ Battleground บ่อยครับขอให้ถึงล้าน sub เร็วๆผมก็ออกตัวเลยนะครับว่าผมไม่ชอบเกมแนวนี้ครับแล้วผมก็เล่นไม่เก่งด้วยนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสนุกนะครับนะ ต่อมาครับทินเนอร์2แบนบอกว่าอยากให้พี่ไลฟ์ทุกวันยอดติดตามเยอะๆทำเนื้อเรื่อง Blade and Soul ไวๆอยากดูผมก็เล่นเซิร์ฟนำโซยูนี่ชื่อตัวละครใช่ไหมอยาก add เป็นเพื่อนเรื่องไลฟ์นะครับผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะครับแต่พยายามให้ไลฟ์ที่ๆนะครับเพราะว่าบางวันผมจะต้องเว้นวรรคไปทำเนื้อเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ทำคลิปอื่นอะไรแบบนี้นะครับนะก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับสำหรับการเป็นเพื่อนก็ขอมาในเกมได้เลยนะครับมะละไก่นะครับ ต่อมานะครับอยากให้พี่ไลฟ์บ่อยๆแจกโค้ดด้วยอีปอลออยากได้ Battleground มากๆแฮชแท็กคุณอยากให้เราทำอะไรอ๋อครับการไลฟ์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะพยายามไลฟ์ให้บ่อยที่สุดนะครับเรื่องแจกโค้ดก็เคยตอบไปแล้วนะครับข้างต้นนะครับนะว่าผมจะแจกเท่าที่ผมแจกได้นะครับ ต่อมานะครับอยากเห็นพี่โซโล่ดันมิกุกับปู่เอื้อกผมยังโซโล่ไม่ได้ครับเพราะว่าผมขี้เกียจฝึกมากๆนะครับการโซโล่ได้ก็ต้องไปฝึกใช่ไหมสำหรับเกม Blade and Soul นะครับต่อมานะครับ อยากให้พี่ไลฟ์ Hero General กับ Blade and Soul สลับกันแบบว่าเล่นHG พรุ่งนี้ BS มันจะไม่ต้องขัดแย้งกันเรื่องเกมอื่นก็แล้วแต่พี่เลยแต่ขอว่าทำแบบนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากเรื่องเกมนะครับผมจะเป็นคนแบบเล่นเกมไหนจะยกทั้งใจให้เกมนั้นเลยครับนะแต่ว่าเกมเก่านะครับก็ไม่ได้ทิ้งนะครับสำหรับ Hero General นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นครับแต่ว่าตอนนี้ Blade and Soul มันกำลังมาแรงนะครับแล้วผมก็เอาเวลาทุ่มกับมันทั้งหมดก็เลยไม่มีเวลากลับไปเล่น Hero General นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวต้องมีสักวันที่ผมกลับไปเล่นนะครับนะ ต่อมานะครับอยากให้พี่อัดเพลงลง YouTube จังเลยผมเคยอัดเพลงลง YouTube แล้วครับไม่รุ่งครับอย่านะครับนะผมมีแล้วแหละนะครับมีช่องของตัวเองด้วยนะครับนะแล้วก็ไม่มีคนดูนะครับนะ ต่อมานะครับเอาตัวแอดใส่อาวุธเริ่มต้นลงดัน45อย่าเลยครับอย่าทำแบบนั้นนะครับนะแค่อาวุธธรรมดาผมยังลงลำบากเลยนะครับนะป่าเบิร์ดบอกว่าเอาเกมให้กูไอ้นี่มันเพื่อนผมนะครับยังไงมาทำถูกกติกาผมก็ต้องให้นะครับนะถ้าเกิดสุ่มโดนมันขึ้นมานี่โคตรฟลุกเลยนะผมบอกเลยนะครับว่าการสุ่มไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับผมบอกว่าตรงนี้นะถ้าเกิดโดนมันนี่โคตรฟลุกนะครับ ต่อมานะครับขอให้พี่ทำเนื้อเรื่องต่อครับขอให้ทำแบบนี้ต่อไปนานๆๆนะครับผมจะรอดูขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานกันนะครับขอบคุณมากครับ ต่อมานะครับ วัติคุณนาคเทวันน้องคนนี้คอมเมนต์มา2อันเลยนะครับเราอ่านอันยาวดีกว่านะครับนะอันสั้นปล่อยไปนะครับ อันที่แล้วไม่ต้องสนใจนะครับเขียนดูจะติดไหม อ๋อหมายถึงว่าไม่ต้องสนใจอันบนใช่ไหม เข้าสู่เนื้อเรื่องผมชอบดูพี่มานานมากแล้วผมดูพี่เมื่อตอน2559ผมชื่อเบเน่เบเน่อยากให้พี่ได้กินโอเลี้ยงจังอ๋อขอบคุณมากนะครับนะ ที่ติดตามกันไปยาวนานขนาดนี้สำหรับน้องเบเน่เบเน่นะครับนะแล้วก็อยากให้พี่กินโอเลี้ยงโอเลี้ยงก็คือการ donate นะครับใครที่จะสนับสนุน donate ผมมีหลายช่องทางเลยครับมีทั้ง True Wallet นะครับแล้วก็มี PayPal นะครับแล้วก็บัตร True ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ อยากได้ Battleground ใช่ไหมโอเคครับนะรอลุ้นนะครับต่อมานะครับทำคลิปต่อไปเรื่อยๆให้พวกเราดูผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะครับผมรับรองได้ว่ามีคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ ผมขอให้พี่ทำ YouTube ไปนานๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้สู้ๆขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับนะก็มีท่านผู้ชมนี่แหละครับที่คอยผลักดันผมนะครับต่อมานะครับป่าแต้มหิวข้าวอ่ะ555สู้สู้ตั้งใจทำคลิปนะครับครับผมตั้งใจทำทุกคลิปแล้วนะต้นหิวข้าวก็อย่าลืมกินข้าวนะครับต่อมานะครับสรัญญพงศ์ผมอ่านถูกป่ะไม่รู้ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับณเชียงใหม่บอกว่าอยากให้ไปป่าหมอกบ่อยๆผมไม่ไปนะครับเดี๋ยวโดนกระทืบนะครับนะสำหรับเกม Blade and Soul ต่อมานะครับเขาอยากได้เกมอ่ะชอบพี่มากๆมั้งทำคลิปดีๆต่อไปนะแล้วผมจะไปเล่นด้วยอ๋อคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้องที่เคยเล่นเกมด้วยกันนะครับนะยินดียินดีครับยินดีนะครับ ต่อมานะคนนี้บอกว่าไม่เล่น HNG แล้วหรอเล่นครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เล่นครับนะ ต่อมานะครับอยากให้พี่อยู่ไปนานๆจนถึงล้านซับเลยขอบคุณมากนะครับผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับนะขอบคุณมากทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ต่อมานะครับทำคลิปสนุกๆออกมาให้ดูบ่อยๆนะครับได้ครับผมรับรองนะผมมีคอนเทนต์ดีๆสนุกๆให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับอยากให้พี่ร้องเพลงได้จัดไปช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโอเคจัดไปนะครับนะ ต่อมานะครับอูฟูฟวยฟวยฟวยโหชื่อยาวอยากให้พี่เล่น CSGO จังผมเคยเล่นแล้วครับนะสู้ไม่ได้โดนเขายิงหัวนะครับต่อมานะครับเสชัวหวานเจี๊ยบบอกว่าอยากให้พี่ไลฟ์เกม Blade and Soul บ่อยๆครับสนุกดีผมก็จะพยายามไลฟ์ให้บ่อยที่สุดนะครับนะ ต่อมานะครับบักเขียวบอกว่าไลฟ์บ่อยๆนะครับโอเคครับผมจะไลฟ์บ่อยๆครับต่อมานะครับ อยากให้พี่ cast เกมต่อไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับและทำให้คนติดตามช่องพี่มีความสุขต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับว่าผมรับรองได้ผมจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดในชีวิตผมที่ผมจะทำออกมาได้นะครับ ต่อมานะครับธนากรจันมงคลบอกว่าอยากดูพี่ cast เกม New Z ผมเป็นกำลังใจให้พี่ New Z นี่หมายถึง WarZ ใช่ไหม WarZ ผมไม่เล่นครับไม่ใช่แนวเลยนะครับนะแต่อนาคตอาจจะเล่นก็ได้ใครจะไปรู้นะครับต่อมานะครับขอให้ได้ขอให้โดนก็ขอให้ได้ขอให้โดนครับรอลุ้นนะครับ ต่อมานะครับอยากให้พี่เล่นFriday เหรอ Friday อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับนะแต่อนาคตอาจจะมีโอกาสก็ได้นะครับนะ ต่อมานะครับอยากให้พี่ลงดันมิกุผมลงประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับดันมิกุนะครับนะต่อมานะครับผมขอให้พี่ถึงล้านซับไวๆนะครับจะติดตามผลงานขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันติดตามนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมนี่แหละครับผมถึงมาจุดๆนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับอยากให้สอน add PVP combo แล้วก็สอนหาชุดน่าจะมีคนดูเยอะนะครับเรื่อง PVP add combo สำหรับเกม Blade and Soul นะครับผมยังไม่เก่งผมเลยสอนไม่ได้นะครับส่วนสอนหาชุดนะครับอันนี้ต้องเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องไปทำข้อมูลนะครับเขาต้องขอไปทำข้อมูลก่อนนะครับนะต่อมานะครับ CSGO แบบฮาๆจัดมานะครับมันไม่ฮาเดี๋ยวจะพาผมหัวร้อนนะครับต่อมานะครับอยากให้แจกของฟรีบ่อยๆนะครับถ้าเกิดผมมีโอกาสนะครับผมก็จะมาแจกบ่อยๆนะครับต่อมาอยากให้พี่เล่น HNG อีกสนุกมากๆครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นนะครับแน่นอนผมจะกลับไปเล่นแน่นอนนะครับรอกันนิดนึงนะครับสำหรับแฟนๆ Hero General นะครับ ต่อมานะครับคุณกันนิกานะครับซีริทองสิงห์ชัยนะครับบอกว่าอยากให้พี่เล่นเกมไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากนะครับนะผมจะเล่นเกมไปเรื่อยๆเลยนะครับตราบใดที่ท่านผู้ชมยังสนับสนุนผมอยู่นะครับนะ โอเคหมดแล้วนะครับนะสำหรับคอมเมนต์นะครับนะทั้งหมดเลยขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ทั้งให้กำลังใจนะครับนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับแล้วก็ทุกคนที่กดติดตามนะครับขอบคุณมากๆถ้าไม่มีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็จะไม่มี MalakaiCatGame ในวันนี้นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับและแล้วนะครับเราก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะจับรางวัลกันนะครับนะก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่อันนี้นะครับนี่นะครับ คือรายชื่อทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่ทำถูกกติกานะครับใครที่มั่นใจว่าตัวเองทำถูกกติกามีชื่อในนี้แน่นอนนะครับผมทำการเช็คทั้งหมด5รอบแล้วนะครับนะน่าจะไม่มีตกหล่นเลยนะครับนะวิธีสุ่มนะครับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจะมีเลขข้างหน้าเห็นไหมครับ นะ ผมก็ง่ายๆนะครับนะโดยการเข้าไปที่เว็บสุ่มครับคือเว็บนี้นะครับ random org นะครับและข้างๆนะครับมันจะมีให้เรา random นะครับมันจะมีให้เรา max นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีกี่คน51 คนนะครับสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับนะแล้วก็ใส่ไป max ที่51นะครับมาพร้อมกันยังนะครับ รางวัลแรกนะครับผมจะแจกจากรางวัลเล็กก่อนนะครับรางวัลแรกนะครับแผ่นรองเมาส์ของนุบโวนะครับจัดไปใครจะเป็นคนได้จัดไป51โอ้โหใส่51สุ่ม51นะครับคนสุดท้ายได้ไปนะครับ ผมดูก่อนว่าชื่ออะไร ผมดูก่อนว่าชื่ออะไรนี่คนนี้นะครับ51นะครับคนนี้นะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นตัวใหญ่ให้หน้าจอนะครับนะผมอันนี้ไปก่อน นี่ อ่ะเรามาจับรางวัลที่2กันต่อนะครับรางวัลที่2นะครับเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับแผ่นยาวๆเลยนะครับเรามาดูว่าใครจะเป็นคนได้ไปนะครับจัดไป21นะครับ21เป็นใครเนาะมาดูสิ21น้องคนนี้นะครับนะแต่ผมขึ้นชื่อให้ตัวใหญ่ๆนะครับหน้าจอนะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ แผ่นรองเมาส์นะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับถึงความจริงแล้วนะครับนะเกม Battleground นะครับมูลค่า500บาทนะครับจะเป็นของใครนะครับเรามาดูนะครับ นะ เอาได้ยังนะเพื่อนๆ5นะครับ4 3 2 Battleground จัดไป50นะครับไม่พ้นแถวนี้เลยจริงๆโห51 50ได้ของรางวัลนะครับ คนนี้50นะครับ นี่โอ้โหดูผู้ชมผมไม่ได้เตรียมเลยนะแต่ว่าคนที่ได้แม่งตัว N นำหน้าหมดเลยอ่ะวันนี้สงสัยคนที่นำหน้าด้วย N นี่จะโชคดีมากๆนะครับ3คนที่ได้รางวัลนะครับนะผมขึ้นหน้าจอให้ตัวใหญ่นะครับอย่าลืมติดต่อมาทางเพจ MalakaiCatGame นะครับเพื่อติดต่อขอรับรางวัลนะครับนะ อย่าลืมนะครับเพราะว่าบางคนผมเข้าไปนะครับมันติดต่อไม่ได้เพราะว่าน้องเขาปิดข้อความไว้นะครับนะถ้ารู้ว่าตัวเองได้รับรางวัลก็มาเลยครับนะเดี๋ยวผมจะได้จัดส่งรางวัลให้ไปเลยนะครับนะสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะอนาคตนะครับจะมีแจกอีกแน่นอนนะครับยังไงวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้นะครับวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆนะครับในช่อง MalakaiCatGame วันนี้ผมต้องไปก่อนกราบสวัสดีครับ